เขาไปเฮ็ดที่ยังนี่แหละ ไปทำอะไรคะที่รักคะ
ใครทำมาสิ
ยังวะ
มากันสองคน
เอา
เอา
บอกเฟรมเลย
โอ้ย ขับรถกรุงเทพมันเนี่ย
วินมือเลยไปครับ
เออขับ
เจ้าครับดีๆกันนะ
มันขับรถเพลงใด
บอกมัน
ทำวินครับ
ขับรถ
บอกมัน เดี๋ยว
เอาดี
จะกลับยังเว้ย
นักฟาดแปะแล้วรู้จักเปล่าน้อง โอ้ค่ะนี่ แต่ว่าผม
ผมไม่ผมมันนี่ไง
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ๊ต รู้จักต่อผมหน่อยใดต้องเข้าแล้วแหละ
อย่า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 
โอ้มา
ๆฮะ ยังวะ
เขาเจ้าส่งใดมาให้กูไหม
แต่
ใดเป่าผมมาเขาเจ้าเห็นตอนกูไลฟ์สดไอจีแล้ว เห็นปัดพัดลมไหม เขาไม่ต้องเลยขอบคุณเขาเจ้าอยู่ เนี่ยไปสักหนีได้ปะวะ
ไปเรื่อย
ไม่ได้วะ ได้รักเธอ
ๆไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
พูดไป โอ้ยเช็ดแห้งแล้ววะ
เออมึงแห้งเรากูแห้งเพีย
รถเป็นจอกก็ไม่
มารถกระจกเอา
แม่ไป
แม่ปิดปากกูไปอีก บังคาลูก ป้าเพนาจะฟ้องอ่ะ
เห็นหน้าแฟนกับพ่อแล้ว เฮ้ยกระเป๋าคู่ครับทุกคนกระเป๋าคู่ครับ
พรุ่งนี้กูเปลี่ยน
กระเป๋าคู่ครับเขาก็เปลี่ยนตามตัวนั่นแหละ
no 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 no
ขับดีๆดูห่วย
เอ้ยสีหอดแล้วสีหอดแล้ว
เราเล่ากับฟินนี่
ดูดูดู
โอ้เท่เหรอ
ก็ได้
นี่รถ
เอาเฮ้ยเราเสียบใส่มึงเนี่ยนะ
เออเท่นาน
ออกดีแล้วออกดีแต่ก่อนสมัยแต่ก่อน
คลาสสิกเลยวะ
MC
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมึงมามึงนั่งไม่ดีอ่ะ
เบาๆดิพี่
เนี่ยมันเป็นสายวิบากเขารู้จักเปล่า
โอ้ยกล่องโทรศัพท์กู
แม่มาทางไฟสีเขียวอ่ะ
จะค่อยๆก็ได้หรอกไป ชีวิตเราจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอยู่
ใคร
อย่าไปช้ำใช้ชีวิตฉัน
156 วิอ่ะ
เออ2 นาที 3 นาที
เฮ้ยเขาขายโรตีป่ะน่ะ
มันเปรี้ยวเลย
ไม่เล่นกับมันทำไมวะ กูเมื่อกี้กูไม่เล่นนะ
ไปป่ะ
เออ
เอาเดี๋ยวเอาก็ได้ โอ้ยใหญ่เลยว่ะ บอกผู้ใดมา
อยากกินน้ำเปรี้ยวอ่ะอยากกินน้ำส้มน้องเรียกน้ำส้มมากินเลย
ถ้าอยากกินน้ำส้มก็หอมแก้มก่อน
โอ้ยไม่ต้องกินบอกว่ามึงผูหัวไปเรียกน้ำส้มนี่
ฮะ
โอ๊ย เดี๋ยวลองจีกูบอกอะไรเดี๋ยวแต่ขี้เดียจ
กูอยากอะไรมึงแหมวะหัน
จากไรยังไม่ได้ลองเพียงเนี่ย โอ้ กูจินกับพวกเด็กเลยวะ โอ้
เออน้ำส้มมาดู
ไอ้ส้มส้มส้มไหนส้มส้ม
เออมองสิเขาไม่ได้ยินหรอกนี่เออเด้อเออเด้อเออเด้อเด้อ
ไหน นะส้มส้มน้ำส้มครับน้ำส้ม น้ำส้มครับน้ำส้ม ส้ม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 
พูดดีๆหน่อยดิ
พูดดีๆเขาตีไหม
ขายดีไหมครับ
เอากินไหม
ขายดีไหมครับ
เอามาสามขวด
ขายดีป่ะครับผม อาจจะ
สีจะดิ
เอาสามขวดครับ ขายดีป่ะครับอ๋อขายดีป่ะโอเคครับผมไปแล้วเด้อ
ตีนะ
ไอพี่ครับ พี่ว่าแฟนผมสวยป่ะ
พอแล้ว อย่าไปหลงกลมันนะครับ
พี่ว่าแฟนผมสวยป่ะครับ
อย่าไปหลงมัน
แฟนผมเป็นทอมแฟนผมเป็นทอมครับ
อย่าไปเล่นกับมันครับ ว่ามึงว่าเขาขิว ว่าเขาขิว
อ่ะ
ว่าเขาขิว
เขาไม่กล้าว่า อย่าไปคิดว่าเขาชิวแต่คิดว่าเขาชิวเขาก็ชิว
เขาขิวไง
เอ้า เฮ้ย วันนี้เลี้ยงแฟนนะครับทุกคนคุณไปไปก็เลี้ยงแฟนนะครับ
ที่เมื่อวาน มึงจ่ายค่ากาแฟกู
เอาผมจ่ายให้คุณด้วยความเต็มใจเมื่อวานผมจ่ายค่ากาแฟเขาไปเซ็นกาแฟมันผมวันนั้นเลย เป็นบ้าไปเซ็นกาแฟ
อย่า ไม่เอา
อะไร
ไม่พูด
เมื่อวานครับเขาไปเซ็นกาแฟไว้ครับผม
ผมถึงเงินไปมันไม่พอไงเพราะว่าแก้วผมมันใหญ่กว่าเดิม
เมื่อวานคุณไม่บอกผมก็ได้จ่าย
ไม่พูด
อ่ะ
เมื่อวานถ้าคุณไม่บอกผมก็ได้จ่าย เดินไปใช้ไข่น้องปลายพร้อมบ่ล่ะ กระเป๋าเงินเราอีกแล้วนี่ครับกระเป๋าคู่นะครับกระเป๋าเงินไหนวะเฮ้ยอันนี้ป่ะอันไหนกระเป๋าไม่ป่ะ เขาซื้อให้ป่ะ
บอก
กิ๊กคนนั้นคุณซื้อให้เหรอ
คนไหนอ่ะ
เอาน้องเขียวพี่แก๊ปไหม
ไม่หาเรา
เมื่อคืนนี้มันสมวงกับเขียวอีดีเลยผมว่าที่ไปเมื่อนั้นดีเด็กหน่อยเสือเขียวกับรักมัน
เออเรื่องอะไร วาดเสื้อเขียวนะครับคือจังที่เล่าวานั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมจะบอกฟัง เราออกมาบอกแล้วนะครับผมก็อยู่กับเล่าแล้ววันนั้นไปคอนเสิร์ตนั่นแหละ สาวอันโอ้
เอ้ยอย่าไปน้ำมือดิ
ไปนั่นกระจกขึ้นนางแล้วไปนะ สาวเล่าละ แต่ตอนเพิ่นก็ทำเพิ่นก็จำสไตล์เพิ่นละแกเปิ้ลน่ะเห็นผู้สาวแน่ก็ เป็นบ้านะไอ้แก๊ปน่ะ แล้วเพื่อนก็เลยรอมาแต่หันก็เลยรอมาตลอด
มันสงสัยสู้ดิ
เนี่ยมันคือเกาเลยวะ
ยาย
เอาฝนตก
เฮ้ยฝนตก ฝนตกขี้มูไหล
เออ มันก็ขมเนี่ย
ฝนตกขี้มูไหล คนจังไรมาพบกัน
ผมครับวะ
บักนุกกูยังขับ
ขับรถดีๆ
เลยเดี๋ยวมึงมากระดากูอีก
ขับรถดีๆ ขับรถดีๆ
โอ้ยชีวิต
แย่แย่แย่ แย่อีหลี
ไปน่ารักจังเลยวะ
ว่ามันยังไปว่าได้อยู่นี่นะ
เดี๋ยว กินวะ
ผมมันนี่
มันต้องกินใส่กับน้ำแข็ง
ก็ผมครับ เอาไปยิ้มเองได้เหรอเขาบอกไปยิ้มได้
นี่นะครับที่พี่ๆซื้อมาให้นะครับวันนี้นะครับนุก แฟนนุกเขาอยากเอามาใส่รถเพื่อให้เป็นตัวแทนของนุกนะครับผมเขาก็เลยให้เขามาใส่
ไม่ใช่รถมันเหม็นเพราะว่ามึงเอาทุเรียนขึ้นมาบนรถ
ใครเอาทุเรียนขึ้นมาใคร
ก็พวกคุณแบกทุเรียนขึ้นรถวันนั้นแล้วคุณก็ไม่เอาทุเรียนลง
เขา แล้วเขาก็เอามาตั้งไว้ข้างหน้ารถ เพื่อที่จะ
รถผมก็เลยเหม็นทีนี้
มาเซ็นทรัลขอนแก่นครับ พาคุณไปเขาแล้วก็คุณไปแล้วก็คุณมาร์คแล้วก็คุณนุกมาทำธุระครับ
ควรเอิ่นคนเจ้าของคุณนะ
มาทำเพราะว่า มันมีปัญหาไหมครับ banking ของผมมีปัญหาเราก็ไป
แบ่งกิน
กับมาเปิด backing track กันแหละ
เกพัด
<laughs> เคพัทมีปัญหาครับของมาร์กก็สิมาเปิดไอ้สิมาเฮ็ดเพราะว่า
ไปเล่นกับมันทำไม
มาร์กมันเฮ็ดบัตรเสีย
มันอยู่เครื่องเก่าอ่ะ
แล้วก็ไปก็ มาเฮ็ดมาเปิดบัญชีเพราะว่า ไปมันนั่นมันจะไม่อยู่ครับ ไม่มีบัญชีเลยบ่ ไม่มีบัญชีเลยครับผม
ไปแล้ว
ไปตำกล้วยมันเลย
โอ้ยยัง
โอ้ยเกือบตำอ่ะ
เฮ้ย
อย่ามาเหลียวเบิงไปมาเหลียวเบิง
ไอ้เกือบตำกล้วยองหัน ตำกล่องซะนะเนาะแพงกว่าเดิม
โอ้เดี๋ยวจ่ายให้
โอ้ยดี
แฟนทำอะไรก็จ่ายให้หมดแหละ
ทำแม่งตั้งแต่อันแรกจนอันสุดท้าย หมา
เอาเราเป็นงี้ป่ะเนี่ย
เอา
โอ้วินหัวอีกแล้วบอกไปขึ้นนะ
เอาดีๆได้มือนี่
ไปคิวออยขึ้นด้วย
มือนั้นวินนี่เลย
หักแตกเลย
มึงจะลงไปชั้นที คนมันรู้เรื่อง
ไปคุณค่อยลงนะ ไปก็ยังเจ๊กอยู่ดีป่ะ
นะ
เจ๊กอันเจ๊กไหม
กูเจ๊กอะ
เจ๊กที่กำลังเป็นโรคไหม
เอาปากห้านี่ ว่ากูเป็นโรค
เจ๊กที่กำลังจะเป็นโรคเลยเป็นโรคกำลังเฮ้ย
เหยียบยังวะ
มึงเหยียบยังไป
เหยียบยังวะ
ไม่มันเป็นนั่นมันระบายน้ำเขา
เอ้ย
โอ้เท่แต่ว่าเว็บเปล่าเป็นมัก
โอ้แพงยังนี่ ไปเบิ้งราคาหรอยังมอคอ
แสนน่ะ แสนบ่
ประมาณ90,000กว่าน่ะ
เออเกือบแสน
เกือบแสนแล้วแต่แพงเวทป่ามันแพงอีหลี
งามงามข่อยมาสีแดงว่ะ สีเหลืองกับสีแดงนี่งาม
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กูจะถอยรถเขาไม่ได้
เฮ้ยทุกคน มืดๆแบบนี้ผมชอบมากเลย
น่ะ
ถือดิ อยากไปรู้ว่าผมน้องมันหนักเขาเนี่ย
นี่ใส่ใหญ่ดี
ผมก็เป็นคนที่มาให้กำลังใจแฟนขับรถอะครับผม
กูตามมากเพิ่มมึ
กูแลนแหละกูแลนลงรถนะ
ง
ฮักฮักฮักเว้ย
ฮักฮักฮักเสาฮักดิ
ฮักเว้ยแล้วเสา
สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้ผมจะมาให้ดูไลฟ์สไตล์ของนุกและไปแล้วก็มาร์กนะครับ
ไลฟ์สไตล์อะไรครับผมไม่มีไลฟ์สไตล์
เอ้า
มาร์คทำใจด้วยป่ะสัน
ครับ ไม่เป็นไรผมชินแล้วครับ
มาร์คเขาก็ไม่อะไรหรอกเขาก็มีเจนนี่ในใจเขาตลอดแหละ
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่พูดดิ
มาพูดเรื่องแบบนี้ได้ไง
พูดกันไม่ได้เรื่องเจนนี่พูดไม่ได้เลย
ไม่ต้องพูด
โอ้ขมขักไปเออ
ผมนี่
กับผ้ากินเนาะ
บักได้มาบอกไปฟันอ่ะ
บักได้กัน
โอ้
ว่าเขาเสียว่าเขาปิดฝา วันนี้เราก็มีอาวุธของเราคนละอันนะครับ เฮ้ยโอ้รถที่เถาให้มีไฟออกมา
ปั๊มก็อย่าเรียกรถผมแบบนี้ออกสื่อ
รถอีเถาอะครับผมเอิญรถคันนี้ไปอีเถาเขาเป็นรถของแฟนผม
มันเรียกอีเท่าอีเท่า มันเรียกมาตั้งแต่ไกลอ่ะอีเท่าอีเท่านะ
บ่
อืม นี่
ไป
โอ้ยชีวิต ปวดยัง
ไปกัน
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย เออถือดิ เอาเงินมาฝากว่ะ
เออ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น
อุดรธานีดิ เยอะขี่นกจัง
เออทำไมรถกูเป็นขี้นกวะ
ไม่เสียดอกว่า
ส่งสมุดโน้ตไปได้รับหรือยังได้รับแล้วครับสมุดโน้ตที่ มีรูป พี่ปาย เนี่ยเขาจะรู้เลยนะว่าเป็นกู ก็เดินให้คนรู้ค่ะว่าเป็นปายปาย คุณพาผมเดินไปดูก่อนได้ไหมว่าที่ทำ
ได้
บัตรประชาชนเขาเปิด
นี่ยังกัน
ที่ทำบัตรประชาชน
ก็น้องมาร์คแฟนเจนนี่นะครับ
เฮ้ยอย่าพูด ไม่บอกหาบอก
เบื้องเลยเบื้
ตำมัน
อ๋อจำ
องเลยสไตล์การแต่งตัวแต่ละคนพี่น้อง อันนี้ของมาร์ค
เกือบดาวเทียม
อันนี้ของไปครับ
ดาวเทียมนั่นนี่
อ๋อดูของตัวเองหน่อยสิ
ไม่
แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้
คนหล่อ นี่คือไลฟ์สไตล์ผมนะ
เหมือนอาเซียมาพร้อมกับบริการสองคน
แย่
อะไรนะ
อาเซียมาพร้อมกับบริการสองคน
อาเจ๊ครับทุกคนอาเจ๊
อาเซีย
เจ๊เจ๊มึงก็เป็นเจ๊
กาดซ้ายกาดขวา
กางเกงนี้พี่ก็ซื้อให้แบบใส่ดีมากเลยมึงจับดูเนื้อผ้าใส่สบายนี่
เออดีป่ะ
ใส่สบายนี่
ของอย่างอาเป็ดน่ะเหรอ
ของอันที่ยังบุ๊ก อันนี้เขาขายในห้าง แต่นี้ก็มีคู่ใจมาด้วยนะครับนี่คือคู่ใจผมครับฉลามครับผมหอยพระเจ้าพี่ FC ซื้อมาให้ฉลาม
มึงลองทำท่ามือตกสิ
หมื่นตกยัง
รอ แป๊บนึงครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ขอบคุณครับ ผมมีคนจำได้ครับมีคนจำได้ครับ
อย่าใส่ร้ายอย่าใส่ร้าย
ขอหน่อย
โบโบโบ
เอาไปเรื่องนี้
ขอหน่อยขอเจียวหน่อยนะเนี่ย
เฮ้ยทำไมคุณไม่ล้างมือ
เอาลืมนะคุณไม่ห่วงผมได้ไงมั้ง
เออว่ะ ล้างมือนี่
ไม่
ขอเจียวหน่อยขอเจียวหน่อย
โอ้ย
ผมจะตามไปนะ
กูบอกมาหยุด
ผมนำไปไม่ได้ ผมตามไปอย่างเดียว เพราะไม่รู้จัก
ยัง ตามยัง
ตามก้นไปนี่ไง
ไปเข้าไปในที่ไปทั้งนี้ บอกว่าเปิดดอกกันที่เฮ็ดแบบนี้ ตอนนี้ผมพาคุณปายไปทำ
แม่งเปิด
นะครับขอบคุณพี่ FC ทุกคนนะครับผม เมื่อกี้มีคนจำได้ด้วยขอบคุณพี่ FC ที่ 1,665 คนตอน
ไปไหนนี่
นี้เลยก็แล้วกันนะครับ
แย่
พวกเรา ได้รับของแล้วนะครับแต่ว่า ช่วงงานวันเกิดไปอาจจะไม่ได้ขอบคุณอาจจะไม่ได้ทักขอบคุณ ในแชทส่วนตัวนะครับเพราะว่ามันเยอะมากเลยวันนั้นใช่ไหมไป
บริการทำบัตร
รถจิ๊บหล่อหนึ่ง
ทำยังไงวะ
มันก็ไม่ต้องทำ
ไหนไปไม่แต่บัตรกูหมดอายุนะเราจะเปิดได้เหรอ
เอาเลย นั่นเดียว ไอ้พี่อ่ะไม่ใช่ปะ
ไปขี้ไงไปขี้ก็ได้
พี่กับขาด
แล้วพวกพี่ก็ขาด
ใหญ่เดียวคนหนึ่ง
อะไรนะ
ไม่ใช่พี่ค่ะ
โอ้โหคุณไป
คนบุรีใหญ่
เขาอยู่พักกลางวันเฉยๆหรือเปล่า
ตอนเนี้ยเขาเป็นคนเถื่อนไม่มี เขาไม่มี เขาเรียกว่าเขาไม่มีบัตรประชาชนแล้วก็ไม่มีใบขับขี่ครับเขาเป็นคนเถื่อนมากเลย
ไม่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ใช้ได้ไหม
ได้
ไม่ดูวันหมดอายุกูดิหมดยัง
โอ้แย่
เฮ้ยกูจะไปให้เขาดูสิขอให้กูดู
อันนี้คือแฟนผมนะครับ
ฮานุก
เอ๊ะหมดวันไหน
หมด9 พฤษภาคม64
เอาหมดวันเกิดมึงพอดีเลย
ใช้ได้ 64 อันนี้ 63
อ๋อ 64 อ๋อหมดอันปีปล่อยเพลงมั้งใช่ไหม64
ฮะ
หมดปี สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ขอบคุณครับ
จะบ้านเขา
ฮะ
บ้านเขา
หมดปี64ที่ปล่อยเพลงตัว
โอ้โดนโพด
โดนบ่
โดน
เฮ้ยเขามาในนี่มันจะมีสัญญาณบ่วะ
ระยะไหน
เอาเขาก็ขึ้นมาโน่น
บอกเพิ่นบอก
ขึ้นไหมครับ
ไปแม่เขาไปเขาบ่ขึ้น
บอก
นี่มันกดเรียนไหมล่ะ
กดดู
กดแล้ว
กดก็ได้
เอาสู้ขึ้นมันนอกแท้
กดแล้ว
กดแล้วโอ้ยเกือบ
เอ้ยมึงดีใจว่ามึงได้ขึ้นลิฟต์
ดีใจยังไม่ได้ยัง
โอ้โห
มึงไม่เคยขึ้นลิฟต์หรอไป โอ้ เฮ้ยโอ้โห ไป
จ้า
นี่เราก็พาทอมนะครับ มาฝาก
ยังกะขาดซื้อยัง
พาทอมมาเปิดบัญชีนะครับ
ไปก็ขี้กะขาด บัตรประชาชนกับว่า
เฮ้ยแต่ผมขี่มอเตอร์ไซค์ได้นะผมไปขับขี่มอเตอร์ไซค์ยังไม่ขับ
แต่ถ้าเกิดใน 1,700 กว่าคนเนี่ยมีตำรวจเข้ามานะครับไปมัน ตอนนี้ไปขี่หมดนะครับแล้วก็เป็นคนเถื่อนไม่มี
ผมขับมอเตอร์ไซค์ได้อยู่อ่ะ
บัตรประชาชนก็ไม่มีครับ
บัตรประชาชน ไม่ใช่จังไหนวะ มันไปให้บัตรประชาชนไป
เอามันผลวันเกิดของพอดีนะ
ว่ากระเป๋าเงินขาดแล้ว
อยากดูก็อยากดูฝนก็ตกฟ้าก็ร้องมาสัน
ลง
อยากได้กระเป๋าน้องไปอ่ะ อ๋อมันห่วงครับพี่
อะไร
มันห่วงครับมันไม่ให้ใครทั้งสิ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นมาคนเดียวเลย
อะไรนะ กระเป๋าไปไม่ได้ทำนะครับอันนี้พี่แฟนคลับทำมานะครับ เฮ้ยคุณอย่ามาใกล้ผมดิมันห่างต้องห่างกัน เนี่ยเขาขาดผมไม่ได้อะเขาจะใกล้ผมอย่างเดียวเลยทุกคน
คุณเล่นใหญ่มากเลย ซ้ายกสิกร คนเยอะมาก
ไป รักไปนะ รักไปกลางห้าง ฟ้าจะไปทำไมกสิกรเยอะจังเลยวะ ดูนี่ครับกสิกรเยอะมากเลย ผมจะมาธนาคารกสิกรนะครับโอ้ย
แม่งหวานเพื่อนเหรอ
เป็นฟิลเตอร์ตัวนี้
เอาคือไหลเหรอ
เออนี่ โอ้ยฟิลเตอร์สดโอเคกว่าอีก
งอไปขึ้นเหลืองฮะ
ยอมซีด้วยกัน
ไม่ได้ยอมสีนี่ เออกล้องนะ เอาช้างขึ้นอีกเอาช้างขึ้น แล้วเราเห็นไฟได้อย่างนี้อย่าง เห็นไฟมา
พูดหยัง
น้อยใจเป็นเรื่องมาก
น้อยใจในโชคชะตา
อย่าไปร้อง อย่าไปร้อง
ก็ได้ดิ
เพลงดังเลย
ขนาดเล่นสองเพลงเมื่อวานเพลงมันยังไม่ได้เลย
ฮะ
ไม่ผมลืมเปลี่ยนไงผมลืมเปลี่ยนฟิลเตอร์ไงเมื่อกี้
ไม่ดิ ได้สองเพลงอะเมื่อคืน
ลืมเปลี่ยนฟิลเตอร์
ก็เพลงไหนสองเพลง
โอ้คืนบ่ครับวะเมื่อคืน
ยัง
ต่อเพลง ใหญ่เลย
โอ้จอข้าง
กระจอกแท้
มากจออีหลี
กระจอก
คนก็หลายหรอวะ
มันว่ามันเริ่มตีมแล้ว
มันคนหลายเลย
ไม่ใจออกอ่ะ เด้อ มันเป็นหนาวกูหรอก
ยังก็
มันเป็นหนาวกู อีหยังวะ
<laughs> เป็นบ้าเลยแต่มาขึ้นแล้ว จะเป็นอีหยัง
วันนี้จัดรายการอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้จัด ใครจัด มึงจัดรายการ จัดฟันสีม่วงครับยังไง ไฟมึงสีอะไรดูดิมึงสีอะไร มันนึกสีม่วง
สีดำ
คนจัดสีดำเขาว่าเจ้าชู้เลย
เฉย
เก็บไว้ให้ดูย้อนหลังนะโอเคครับเดี๋ยวเข้าธนาคารก็จะเลิกไลฟ์แล้วแหละ นี่อันนั้นวะ นี่กระจกวะ
จบยัง
กระจกซ่องหนา
นี่
สิวขึ้นมา
ต่อเลยวะ
อีกแล้ว
ธนาคารกรุงเทพ
แย่แย่ แย่อีหลีคนอยู่ นี่ใส่แย่
มาตาฉลามสายเหนือสวัสดีทุกคนนะครับผม คิวยาวแท้บัดนี้คิวไผ่วะ คิวผู้ใดเนี่ยอ๋อคิว โอ้คิวยาวแท้บัดนี้เป็นอย่างคืออ่านเป็นอ่านเพิ่มเติมไปทัวร์ป่ะ
อ่านประเด็นหนังสือ
เจ้าชู้ครับไปเจ้าชู้ สีดำเจ้าชู้แต่ว่าสีม่วงเนี่ยรักเดียวใจเดียวครับแล้วก็มันรักทอมด้วย
ใส่คนที่ใส่ สีม่วงอ่ะก็คือ
เป็นคนที่รักทอม
ไม่ใช่เขาเป็นเพศที่สอง
งานใหม่แล้วนะ คิวคิว คิวคันกัน
คิวใครครับ
ใช่อ่ะใช่อ่ะ
งานที่ <coughs> ขอนแก่นพอดีอยากจัด แฟนมิต อยากได้ปลายนกแก๊ปอบโอ้ครบเลยตัวนี้เจนนี่ เล่น เล่นกีตาร์ทำกิจกรรมกับแฟนคลับค่ะ
รู้ต้องแบบให้เป็น
โอ้เจ้าเจ้า
ยาว
แฟนมิทติ้ง <coughs> รักทอมใช่ครับคนสีม่วงอ่ะรักทอม โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมไปก่อนเพราะว่าผมใกล้จะได้เข้าแล้ว ยืนนี่มันก็บริเหตุอย่างนะ พี่ปายไม่เจ้าชู้หรอกกับพี่นุกอ่ะพี่ปายเจ้าชู้ครับแต่ว่าพี่ปายก็รักพี่นุกคนเดียวอ่ะ
มโน มโนยืนหนึ่งนุกธนดลเอง
ไปแล้วครับบ๊ายบาย